วันนี้นะคะเรามีไมค์ติดหัวกล้อง Boya BY BM สามศูนย์สามหนึ่ง มาแนะนำกันค่ะ เรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันนะคะ อุปกรณ์ในกล่องนะคะจะมีหนึ่งเลยที่เห็นนะคะ เป็นตัวของไมค์นะคะ แล้วก็ฟองน้ำที่ติดมานะคะสองนะคะจะเป็นในเรื่องของกระเป๋านะคะ ใส่ตัวไมค์ Boya BY BM สามศูนย์สามหนึ่ง นะคะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะจะเป็นขนแมวนะคะ Red Cat กันลมนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีเพียงเท่านี้ค่ะ บี เอ็ม สามศูนย์สามหนึ่ง นะคะ การรับเสียงของเขานะคะ จะเป็นแบบ supercardioid นะคะ จะรับเสียงเพียงด้านหน้าเพียงด้านเดียวค่ะ ตัวไมค์นะคะ เขาจะมีระบบตัดเสียงย่านต่ำนะคะ หรือเรียกว่า low cut filter นะคะ filter นั่นคือการตัดเสียงย่านต่ำอย่างเช่นนะคะ เสียงแอร์นะคะ อะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันในเรื่องของการลบ สิบ เดซิเบล และบวก ยี่สิบ เดซิเบลนะคะ ลบ สิบ เดซิเบลนะคะ หากเราไปถ่ายในพื้นที่ที่เสียงดังมากๆนะคะ เราก็ตัวนี้จะลบ สิบ ลงมานะคะ อาจจะช่วยเราได้นะคะ ส่วนบวกเพิ่ม ยี่สิบ เดซิเบลนะคะ จะเป็นการเพิ่มเสียงนะคะ อย่างเช่นเราไปถ่ายในพิพิธภัณฑ์นะคะ ในวัดนะคะ ที่เขาไม่ต้องการให้เสียงดังนะคะ เราก็สามารถปรับเพิ่มเสียงตรงนี้ได้ค่ะ ตัวไมค์ Boya BY-BM สามศูนย์สามหนึ่ง นะคะ ยังสามารถมอนิเตอร์เสียงได้อีกด้วยค่ะ หากใครสนใจสินค้าของ Boya นะคะ สามารถซื้อได้ที่ Facebook Boya นะคะ เป็น Boya ขีดกลางไมค์นะคะ หรือสามารถซื้อได้ที่เว็บไซต์ของ Boya นะคะ เป็น Boya Thailand dot com นะคะ หากลูกค้าไม่สะดวกนะคะ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามรายละเอียดสินค้าเพิ่มเติมได้ที่ แอท Boya Thailand นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณมากนะคะ และสวัสดีค่ะ